ทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่า FC ลุงบอยนะไม่งั้นแล้วก็ไอ้ Dream กลายพันธุ์มันจะฆ่าลุงบอยกับปู่จานเฮ้ยช่วยปู่จานด้วยไหมแฮ่ไอ้แกจะโดน Dream ฆ่าแน่ๆ ฮ่าฮ่าอย่าเฮ้อขอบคุณทุกคนมากที่กดไลค์ในที่สุด Dream มันก็กลายเป็นมิตรกับลุงบอยฮ่าฮ่าไปชมกันเลย เช้าแล้วเหรอเนี่ยวันนี้น่าจะเป็นวันที่แบบว่าสดใสแน่เลย เฮ้ยทำไมเสียงคุ้นๆเฮ้ยวันนี้คอมใหม่ของผมนี่นาทำไมกูเดินไม่ได้วะเนี่ยโอ้ติดพัดลมอะไรมันจะใครมาแบบติดตั้งพัดลมให้ผมวะเนี่ยฮะเดี๋ยวผมขอเล่นเกม Minecraft หน่อยละกันพอดีว่าช่วงนี้โหดอะครับ ใครมาเปิดประตูนะเฮ้ยไอ้น้องอะ นี่คุณตำรวจนี่คุณจะมาจับคดีผมเรื่องข้อหาอะไรครับเนี่ยเอ้ยใจเย็นพอดีว่าฉันจะบอกว่าไอ้ Dream รู้จักไหม Dream ไหนไอ้ Dream ที่แบบเล่นเกม Minecraft โหดๆอ่ะนี่ผมก็เล่นกำลังเล่น Minecraft อยู่นี่ผมก็โหดเหมือนกันน่ะเออดีแกไปจัดการ Dream หน่อยนะโอ้คือแบบว่า ตำรวจพวกฉันคือไม่สามารถที่จะแบบว่าจับมันได้เลยช่วยให้นายจับหน่อยนะเอ้านี่ระดับตำรวจเนี่ยนะใช่ฉันไปละ เอ้า อะไรวะเฮ้ย Dream อ่ะนะโอ้โหที่แบบว่าเล่นเกมแบบ Minecraft โคตรเก่งอะนะแต่ผมนี่โคตรเก่ง miniworld อะครับใช่ไหมครับน้องๆก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยละกันนะถ้าชอบผมอะนะเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ผมไปหาลุงบ๊วยดีกว่าลุงบ๊วยลุงบ๊วยครับลุงบ๊วยลุงบ๊วยไม่อยู่ อะไรไม่อยู่อะไรเนี่ยอยู่นี่ลุงบ๊วยทำอะไรครับเนี่ยอ๋อพอดีว่าฉันกำลังทำอาวุธดาบที่แบบว่า ใหม่ๆเนี่ยนะเฮ้ยดีเลยลุงบ๊วยผมขอฮะทำไมแกจะเอาไปทำอะไรฮะพอดีว่ามันมีตำรวจมาหาผมนะเมื่อกี้น่ะทำไมล่ะฮะ มันมาหาแกทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับอ้าวไม่รู้ได้ไงวะเนี่ยไม่ใช่คือแบบว่าเขามาให้ผมเนี่ยฆ่า Dream มานะ เฮ้ยนี่มัน Dream ที่แบบว่าคน PVP เก่งนะที่แบบว่าเอาชีวิตรอดเก่งหนีเก่งอะไรประมาณนี้นะ ประมาณนั้นนะครับลุงบ๊วยเฮ้ยถ้าสมมติว่าแกจะไปฆ่ามันน่ะแกก็ต้องฝึกฝนหน่อยนะ แล้วผมต้องฝึกยังไงล่ะครับลุงบ๊วยเฮ้ยฉันว่านะที่ตำรวจมาหาแกก็เพราะว่าตำรวจเขาไม่สามารถที่จะจัดการไอ้ Dream ได้นะเขาก็เลยต้องให้แกนะไปช่วยนี่ฉันมีอาวุธมากมายหลายอย่างเลยนะในกล่องเนี่ยฮะ โอ้ผมคิดออกแล้วลุงบ๊วยผมมีปืนกระบอกเดียวไอ้ Dream มันก็ตายแล้วครับ แต่ว่า <laughs> ลุงบ๊วยมีปืนแต่ไม่มีกระสุนนะมันไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะโอ้โห แล้วลุงบ๊วยจะใส่มาทำเพื่อพอดีว่าฉันก็ กำลังทำอยู่นะแต่ว่ามันไม่มีกระสุนอ่ะแต่เองสามารถใช้ดาบได้นะโอ้ถ้าผมใช้ดาบผมจะไปฆ่า Dream ได้ไหมเนี่ยฮะผมไม่รู้ว่าตัวผมจะตีถึงหรือเปล่าแต่ว่าผมมีหนังสติ๊กน่าจะได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นั่นแหละแต่ว่าฉันว่าระดับแกคงสู้ไม่ได้หรอกนะ
お前はもう死んで。
โหลุงบ๊วยก็ดูถูกเกินเอาล่ะถ้าแกพร้อมแล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปฝึกฝนกันดีกว่าว่า ระดับแกเนี่ยจะสู้ Dream ได้หรือเปล่าได้ครับระดับผมฝีมือผมเนี่ยโหดอยู่ละ เฮ้ยไปเดี๋ยวไปก่อนไปนะขอขโมยตังค์สัก100แล้วกันนะ เอ้ย อะไรอ่ะมันทำอะไรไม่มีแล้วครับลุงบ๊วยเดี๋ยววันนี้ผมเลี้ยงเฮ้ยดีดีเดี๋ยววันนี้ผมเลี้ยง ปู่จานว่าไง วันนี้ผมจะไปสู้กับ Dream นะปู่จานฮะ Dream ไหนวะไอ้ Dream ไอ้ที่ฝรั่งอะไอ้ที่แบบว่าเล่นเกมเก่งๆอะที่มันหนีแบบเอาชีวิตรอดเก่งอะ ลุงปู่จานไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะแต่ว่าฉันมีอาหารที่แบบว่าสุดพิเศษแล้วนะเนี่ย เฮ้ยอาหารเฮ้ยพิเศษจริงด้วยว่ะคือสมมุติว่าถ้ากินนี่คือมันจะแบบฟื้นฟู ค่าความหิว25แต้มนะแล้วก็เพิ่มเลือดด้วยนะใช่ใช่100 บาทจ่ายด้วยไม่เป็นไรวันนี้ผมจ่ายอยู่แล้วครับคุณจาน นั่งกินตรงนี้เลยแล้วกัน โคตรหิวเลยวะโอ้ลุงบ๊วยมานั่งกินอะไรวะเนี่ยฮะก็ฉันหิวแล้ว แกจะบอกว่าเลี้ยงไม่ใช่เหรอ ได้ครับเดี๋ยวผมเลี้ยงเองดูว่าจะกินอะไรเอาเลยเอ้ยขอบใจมากนี่เดี๋ยวผมเลี้ยงเองผมเอาอีกสัก2ใบ3ใบละกัน เฮ้ยไอ้ปูจานฉันขอกินเยอะๆเลยนะเอาเลยเอาเลยนี่วันนี้ผมแบบไม่ได้กินฟรีนะปูจานนี่ผมมีตังค์จ่ายด้วยนะ เฮ้ย สดชื่นชะมัดเลย เฮ้ยชานมกินแล้วเมาแน่เลยว่ะ เฮ้ยดูว่าอยากจะกินสดสักแบบ10แก้วให้หมดในแบบวิเดียวนะ <laughs> จะไปยังไงวะเนี่ย ลุงบ๊วยเป็นไรของลุงบ๊วยวะเนี่ยเฮ้ยฉันก็อยากจะกินฉันหิวนะแกเลี้ยงไม่ใช่เหรอใช่ผมเลี้ยงไปเราไปกันเถอะไปดีกว่าเฮ้ยวันนี้ผมจะสู้กับ Dream แต่ว่าผมกว่าจะสู้กับ Dream ได้ผมต้องไปแบบพัฒนาฝีมือของตัวเองก่อนนะเฮ้ยผมเห็นละ เป็นไงนั่นน่ะแกเห็นไหมคนในคุกน่ะโอ้โหลุงบ๊วยจะเอามาอีกทำไมวะเนี่ยฮะเฮ้ยฉันก็ระหว่างไประหว่างกินไม่ได้หรือไงฮะ เฮ้ยก็ได้นะ ว่าแต่ลุงบ๊วยจะให้ผมสู้กับใครวะเนี่ย ถ้าแกจะไปสู้กับ Dream นะแกไปฆ่าไอ้โลนั่นได้ก่อนนะ วันนี้มันใครอ่ะ ดูหน้าแกก็น่าจะรู้นะฉันก็หมั่นไส้เหมือนกันละมันไม่ออกสักทีว่ะอ๋อไม่ออกจากคุกเหรอไม่ออกจากประเทศนี่แหละ <laughs> อะไรนะไม่มีอะไรฆ่ามันสิถ้าแกฆ่ามันได้แล้วก็ฉันว่าแกก็น่าจะสู้ Dream ได้อะนะ โอ้ก็มาดิครับนี่ผมมีแค่ไม้สติ๊กโง่ๆเนี่ยนะเฮ้ยฉันมีอะไรอยู่ในกล่องด้วยนะอะไรเหรอลุงบ๊วย แล้วลุงบ๊วยจะห่างผมทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวมันก็ฆ่าฉันหรอกปะโถฉันพูดอย่างนั้นน่ะไหนเฮ้ยนี่คือในกล่องนี้อะไรอ่ะนี่มันอาวุธที่แบบว่าเราสามารถวาร์ปได้นี่ใช่แล้วก็มีธนูด้วยนะแกสามารถใช้ได้ทุกอย่างเลยนะฉันให้เลยล่ะโอเคอย่างนี้ก็แบบว่ามันจะดีหน่อยนะเอาละไอ้โง่ไอ้ทรงเกรียนๆอย่างแกเนี่ยมันเหมาะกับฉันที่ต้องต่อสู้นะ <laughs> มาสิไอ้โง่ มาสิเอาสายหัวทำไมไม่สู้เหรอหนีไม่สู้เฮ้ยอะไรอ่ะมันมีดาบอะไรอ่ะ ไอ้นั่นมันมีอำนาจเกินไปละตายไปซะนี่มันไม่สามารถเข้าตัวผมได้เลยเฮ้ยฉันว่าแกก็น่าจะสู้ Dream ได้อยู่นะแต่ว่ามันมาแล้วนะมาดิ นี่นะนี่นะโอ้ผมอยากจะสู้กับ Dream มากเลยว่ะตอนนี้ไอ้โลนี่ไอ้ skinhead นี่มันไม่สามารถเข้าหาผมได้เลยขนาดผมใช้แค่แบบว่า แบบไม้ stick โง่ๆนะเอาละขอบินไปว่าไปฝั่งนู้นอู้หู เจ็บเจ็บเจ็บ เอ้าแล้วจะหนีไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยฉันรอดูห่างๆกันนะมันไม่สามารถที่จะเดินใกล้ผมได้หรอวะอ่ะเดี๋ยวทุบออกอ่ะมาวนมาดิมาดิ คิดว่าเจ๋งเนาะถ้าสมมติว่าผมฆ่ามันได้ในชีวิตแบบใน miniworld อย่างนี้จริงๆในชีวิตจริงอะนะผมน่าจะเป็นฮีโร่ของประเทศไทยแน่เลยวะ <laughs> เหล็กตัวหนึ่งหมั่นไส้มานานละฮะเอา pickaxe ทุบหัวดีไหมนะ ไอ้โง่นี่ตายไปซะ เอาลุงตายหมดแล้วล่ะตายหมดแล้วครับสุดยอดเอาละฉันว่าแกก็น่าจะสู้ Dream ได้แล้วนะเอ้ย let's go ไปกันต่อผมจะสู้มานานละ เฮ้ยนายโอ้โหเอาบาสเกตบอลมาส่งให้ฉันดิว่าจะมารออะไรเนี่ยฮะเฮ้ยแกก็เดินมาเอาซิปะโถเฮ้ยก็แค่บาสเกตบอลเนี่ยส่งมาสิฉันจะได้โยนเข้ากรงนะปะโถเฮ้ยปะโถเฮ้ยอีกแล้วนะแกนี่ขี้เกียจจริงๆเลยอ่ะ ไงสวัสดีฉันมาละเฮ้ยไอ้นั่นมันมาอีกแล้วว่ะฮะแกเรียกอะไรฉันนะฉันคือ Dream ฉันชื่อ Dream แกเรียกให้มันถูกนะไม่งั้นแล้วก็ฉันจะฆ่าแกเป็นคนแรกนั่นรู้ไหมเอ๊ะใจเย็นแต่ว่าวันนี้พวกฉันไม่มีเงินสักบาทเลยนะอ๋อไม่มีเงินสักบาทเหรองั้นเดี๋ยวฉันจะฆ่าไอ้ตัวนี้ที่ถือไม้ตียุงก่อนเป็นคนแรกละกันนะไอ้ใจเย็นเอ้ยฉันก็ซ้อมมวยมากันนะเอ้ยนี่นะแกก็สู้มาสิเฮ้ยใครมีเงินบ้างวะเนี่ยไปให้มันสิปะโถเดี๋ยวเราก็ตายก็หมดหรอกปะโถเฮ้ยนี่มันอาหารก็อร่อยเหมือนกันนะเฮ้ยวันนี้ผมกะว่าจะเล่นเฮ้ย เอ๊ะช่วยฉันด้วยนะไอ้ Dream นั่นมันฆ่าเพื่อนฉันเฮ้ยใจเย็นไอ้ Dream เฮ้ยนี่เองแกเองอย่างนั้นเหรอนี่น่าเฮ้ยใครอ่ะฉันเองเป็นไงแกเป็น Dream อย่างนั้นเหรอเฮ้ยมันหลบมันหลบมันหลบวะมันหลบนี่ล่ะหลบวะหลบแบบดิจิตอลวะเฮ้ยแกฆ่าฉันไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันคือโนหนึ่งโนหนึ่งอะไรมาโนหนึ่งกับ miniworld ดีกว่านี่โนหนึ่งกับคน miniworld นี่นะ มีดาบเหรอนี่ฉันจะไม่ให้นายเสียเปรียบนี่ฉันเอา pickaxe ฆ่าเฮ้ยนายจริงก็มาสิวะเอ้ยฆ่ามันเลย เดี๋ยวผมฆ่ามันให้เอ้ย นี่นะไอ้ Dream เหรอโอ้รู้ว่าละผมว่าละทำไมเขาถึงเก่งเอาชีวิตรอดเขาหนีเก่งนี่ว่า มาสิเอ้าตายเฮ้ยนายนี่ไม่สุดยอดเลยว่ะฉันนับถือใจนายจริงๆเลยว่านี่นายฆ่า Dream เลยอย่างนั้นเนอะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมนี่ธรรมดาอยู่แล้วครับพอดีว่าผมฝึกมาเยอะเฮ้ยวันหลังก็ช่วยฉันต่อนะเดี๋ยวฉันจะจ้างให้นายวันละ5 บาทเลยล่ะฉันไม่อยากให้โดนปล้นบ่อยๆนะมันน่าสมเพชนะฉันอุตส่าห์ซ้อมมวยแล้วแต่ฉันก็สู้มันไม่ได้สักทีไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เฮ้ยนี่ฉันฝีมือของฉันมันแพ้กับไอ้เด็กงอกง่อยอย่างนั้นได้ไงน่ะเอาล่ะมาถึงคราวที่ฉันน่าจะกลายร่างเป็น Dream ที่เวล100แล้วล่ะนะฉันพร้อมจะกลายพันธุ์แล้ว ขอกินผลไม้ปีศาจหน่อยนะ <laughs> ในที่สุดฉันก็กลายร่างเป็น Dream level 100อย่างนะดูมือของฉันสิฉันมีทั้งขวานแล้วก็ฉันมีทั้งดาบเอาละไอเด็กคนนั้นมันต้องไม่ตายดีแน่ๆโอ้ยเป็นไงครับปู่จานเฮ้ยแกนี่มันสุดยอดจริงๆเลยฮะไอ้ว่าแต่ใครอยู่ขวามือนั่นน่ะ อะไรล่ะครับปู่จานเฮ้ยแกนี่มันฆ่า Dream ได้ไงน่ะเฮ้ยไม่เป็นไรครับปู่จานไม่ต้องมาชมผมหรอกงั้นเดี๋ยวผมขอเบอร์เกอร์ฟรีละกันนะเอาเลยเอาเลยว่าแต่ฉันเห็น Dream หรือเปล่าวะน่ะหน้ากากสีขาวๆน่ะฮะเมื่อกี้ผมฆ่ามันแล้วนะ แล้วนั่นใครวะน่ะฮะใครอ่ะเฮ้ย แล้วนั่นมันใครอ่ะเฮ้ยฉันเห็นเหมือนว่ามันเป็น Dream กลายพันธุ์หรือเปล่าเนี่ยฮะเฮ้ย มันมีอาวุธอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแต่ผมก็มีว่ะเฮ้ยปู่จานเดี๋ยวผมจัดการมันให้ Dream งั้นเหรอเดี๋ยวผมฆ่ามันเองโอ้โห Dream เมื่อกี้เลเวล1ยังไม่พอนี่คือเลเวล100เลยเหรอแล้วมันกลายพันธุ์ตัวอะไรวะเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีทั้งดาบทั้งขวานเฮ้ยแกมาแล้วล่ะไอ้งั่ง เรียกฉันว่าอะไรนะไอ้งั่งไงปะโถเฮ้ยโอ้ย มันมีไฟอะไรอ่ะเฮ้ยแล้วมันมีไฟได้ไงวะเนี่ยเอาล่ะผมกินเบอร์เกอร์ไปเมื่อกี้เฮ้ยมันบินก็หนีสิว่าบินมาทางนี้บินทำไมผมใช้กากจังเลยทุกคนบินหนีสิว่าปะโถเอ้ยไม้ stick โดนไหมล่ะเอาไม้ stick ไหมล่ะมีธนูอย่างนั้นเหรอ โดนไปสิเฮ้ยแกนี่มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยอยู่แล้วผมฝึกมาเยอะนะขอบินหนีก่อนเอาละธนูไหมล่ะไอ้ Dream ฮะอย่างแกนะต้องโดนธนูอย่างฉันนะ ไม่โดนหรอกผมไม่โดนข้ามไม่โดนมันได้ไงวะนะมันหลบแบบดิจิตอลอะครับทุกคนเฮ้ยจะตายจะตายผมต้องมาเล่าแล้วมันบินมาหาผมบินหนีสิวะบินหนีก่อนมันบินมาได้ไงอะต้องแอบก่อนนะทุกคนมันไม่เห็นผมหรอกตายไปซะนี่นะแกก็ตายเหมือนกันนะเฮ้ยหนีผมต้องหนีผมอยู่ใกล้มันไม่ได้ทุกคนเอาละผมต้องบินหนี อู้จะตายอุ้ยขอกินอาหารก่อนนะเพิ่มเลือดนะทุกคนมันมีไฟอ่ะมันโกงอ่ะมันไปกินอะไรของมันวะเนี่ย Dream เมื่อกี้มันยังกากๆอยู่เลยแต่ทำไมรอบนี้มันมีไฟได้ไงมันหายไปไหนเฮ้ยแกหายไปไหนนี่นะเฮ้ย ยังไม่โดนอีกทำไม timing มันดีเหลือเกินเฮ้ยฉันเห็นแกแล้วนะ เห็นฉันอย่างนั้นนะแกก็ตายไปซะแกมีไฟอ่ะโคตรโกงอ่ะมันมีไฟอ่ะเอาละไม้ stick ของผมนี่แหละจะฆ่า Dream กลายพันธุ์ได้อะนะเฮ้ยนี่ก็มาสิแกก็มาสิวะแน่จริงก็เข้ามาสินี่นะนี่นะเฮ้ยผมว่าผมต้องสู้กันในน้ำว่ะทุกคนแต่ก่อนที่ผมจะสู้กันในน้ำผมต้องข้ามน้ำไปฝั่งนู้นก่อนโอเคเฮ้ยแน่จริงแกก็มาสิวะก็มาสินี่นะอุ้ย ดาบมันแรงอ่ะเฮ้ยฉันหลบได้นะ หูมันหลบได้อย่างนั้นเนาะเอาละรอบนี้ผมเอาจริงแล้วนะธนูของผมนี่แหละเฮ้ยฉันอยากให้แกเอาจริงมานานละก็มาดิฮะ บินจะบินหนีไปไหนไอ้ Dream Dream เหรอ Dream เหรอ Dream เหรอเฮ้ยมันหลบได้อะมันหลบเข้าหลบ หลบโคตรเก่งเลยอะเฮ้ยติดไฟอีก เฮ้ยทหารเฮ้ยอยากให้ไอ้พวกไอ้นี่เอ้ยอุ้ยอู้มันโหดว่ะทุกคนมันโหดจริงมันโหดจริง เอาละผมเอาจริงละงั้นผมขอเอาฆ่าด้วย pickaxe ละกันนะ Dream เหรอ มาสิเฮ้ยแกฆ่าฉันไม่ได้หรอกเอ้ยมันสแปมหมอคิดว่าสแปมมันจะสู้ผมได้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยจะหนีไปไหนล่ะเฮ้ยแกอย่าเข้ามาสิตอนนี้มันกินอาหารน่ะโคตรโกงขอกินด้วยละกันอุ้ยมันโหดจังวะไอ้ Dream นี่มันโหดจริงทุกคนเหมาะกับ Minecraft เนี่ยโนหนึ่ง Minecraft สู้กับโนหนึ่งใน miniworld จะเป็นยังไงไปนี่ไง โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะ อะไรอะรู้สึกว่าผมเห็น นี่มันผลไม้ไฟนี่ผมว่าแล้วทำไมมันถึงโหดเพราะว่ามันกินผลไม้ไฟนั่นเองไหนดูซิ Dream level 100เฮ้ยเลเวล100กลายเป็นยังไงนี่มันดีเลเวล1นี่ดีเลเวล100เป็นไงครับทุกคนว้าวในที่สุด Dream มันก็แบบสู้ผมไม่ได้อะครับน้องๆไหม miniworld โนหนึ่งอะครับน้องๆไปไงล่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะกับการต่อสู้กับ Dream นะโอ้โหมันโคตรโหดจริงๆนะถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่กับลุงบ้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับยูฮูสวัสดีครับ